ธันวาคม สิบเก้า สองพันยี่สิบสี่ Charles Hoskinson เสนอให้ย้าย Cardano Foundation ไปยัง Abu Dhabi หรือรัฐ Wyoming หลังมีปัญหาด้านความโปร่งใส Charles Hoskinson ผู้ก่อตั้ง Cardano ได้เรียกร้องให้ Cardano Foundation ย้ายการดำเนินงานไปยังเขตอำนาจที่เปิดโอกาสให้ชุมชนสามารถลงคะแนนเลือกสมาชิกในคณะกรรมการได้โดยเขาเสนอให้ย้ายไปที่ Abu Dhabi หรือรัฐ Wyoming ในสหรัฐโดย Cardano Foundation ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบหก และปัจจุบันดำเนินการภายใต้กฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งไม่อนุญาตให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการโดยชุมชนแม้ว่าจะ พยายามเพิ่มความโปร่งใสผ่านการจัดฟอรัมแบบเปิดแต่ยังมีข้อเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างผู้นำ Hoskinson มองว่าทั้ง Abu Dhabi และ Wyoming มีศักยภาพที่จะช่วยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายการจัดสรรงบประมาณและการบริหารจัดการองค์กรที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่เป็นมิตรต่อเทคโนโลยีบล็อกเชนการเสนอแนะครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากโพสต์ของ Cardano Foundation ที่พูดถึงปัญหาการกำกับดูแลองค์กรซึ่งทาง Foundation ให้คำมั่นว่าจะเพิ่มความโปร่งใสและจัดฟอรัมออนไลน์เพื่อพูดคุยกับเฟรเดริก กรกา ซี อี โอ ขององค์กรโดยเน้นย้ำถึงการเผยแพร่รายงานทางการเงินและข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบบนบล็อกเชนอย่างไรก็ตาม Hoskinson เห็นว่าความพยายามเหล่านี้ยังไม่เพียงพอและเรียกร้องให้มีโครงสร้างใหม่ที่สะท้อนถึงหลักการของเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของชุมชนในขณะเดียวกันชุมชน Cardano ก็กำลังมองหารูปแบบการกำกับดูแลที่ครอบคลุมและเปิดกว้างหนึ่งในผู้ใช้กล่าวว่ากฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ช่วยสร้างความมั่นคงและการปฏิบัติตามข้อกำหนดแต่ขาดความยืดหยุ่นในการเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมอีกด้านหนึ่ง Foundation ยังต้องรับมือกับปัญหาด้านความปลอดภัยหลังจากบัญชี X Twitter ของพวกเขาถูกแฮ็กเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม โดยมีการโพสต์โฆษณาโทเค็นปลอมชื่อ ดี เอส แอล ที่อ้างว่ามาจากความร่วมมือระหว่าง Cardano และ Solana ที่มา Cryptopolitan และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ